มาแล้วครับ วันนี้เราจะได้เห็นนักสู้จากต่างทวีปครับอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้ครับสู้กันในรูปแบบ
At twenty-four years of age with a record of thirty-one fights and twenty wins นี่นะฮะคือก้านยาวจอมโหดนะครับ
มวยรอบครับ วันนั้นครับ พิกัดเจ็ดสิบสองกิโลกรัมครับ
หมัดไม่ธรรมดาอันตรายรูปร่างสูงยาว
คนนี้นี่เกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรครับ กาเบรียลเปเรราครับไอ้ก้านยาวจากบราซิลครับภูเก็ตไฟท์คลับส่งเข้าประกวดครับ
วัย สามสิบเอ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ด สิบหกเซนติเมตร
At thirty-one years of age with a record of thirty-five fights and twenty-six wins
ฝึกซ้อมอยู่ที่ ค่าย เอฟ เอ Group
แข้งอันตรายครับสำหรับนักชกคนนี้นะครับ อาวุธหนักหน่วง ใจกล้าบ้าบินครับ
เจอกันในรูปแบบมวยรอบ four man tournament นะครับ
นี่ครับดูสัดส่วนครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าโอ้โหสิบสามเซนติเมตรครับ อายุนี่โรนัลโดสามสิบเอ็ดส่วนกราเบรียลยี่สิบสี่ครับ โอ้ประสบการณ์นี่ก็พอๆกันครับ โอ้โรนัลโดวอลเลสนี่ซ้อมอยู่ที่ เอฟ เอ Group นะครับ น่าสนใจครับ โอ้ช่วงบนนี่ หนาปึกเลยครับวาลเดสดูครับไม้คู่เลยครับ
เขาบอกว่าอยากศูนย์ต้องเขย่งนะครับวันนี้โรนัลโดได้ใช้สุภาษิตนี้แน่นอน แต่เป็นมวยสูงที่เดินบุกเข้าหาซะด้วยครับกาเบรียลเปเรล่า ก็ต้องระมัดระวังตัวเลยครับการ์ดนี่ห้ามตกเป็นเด็ดขาดนะครับโรนัลโด ไม่อย่างนั้นก้านคอมาเยือนแน่ มีย่อครับตัดล่างก่อนครับกาเบรียล ไม่โดนครับ เดินปรีเข้าหานะครับเปเรล่าปักศอกเข้าไป พยายามจะชวนแลกวงในครับแต่การจะโน้มกาเบรียลเปเรล่าลงมานี่ต้องใช้แรงเยอะเลยครับ
อ่ะ โอ้เปเรล่าที่แกสูงจริงครับ
ก็ถีบไปที่บริเวณหัวเข่านะครับ ถีบอีก
โอ้จังหวะถีบแบบนี้น่ากลัวครับถีบดีๆนี่ถึงน็อกได้เลยนะครับเข่าเนี่ยครับ
ก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวเลยครับ ทั้งคู่
โอ้แหม่โรนลโดวาลเดสพยายามจะสับล่างก่อนจะขึ้นบนครับ
เดินเบียดเข้าไปครับเปเรล่า
ง้างง้างจะทำยังไงครับแหม่ กรรมการครับอาจารย์อวยพรเขียวกุ้งครับแหม่ผู้คุมจากราชทัณฑ์สงขลาครับต้องเข้ามาเตือนครับ วาลเดสนี่ถอยเยอะไปหน่อยครับ วางหมัดไปครับยังไม่เข้าโฟกัสครับ ออกแข้งได้ดีครับเปเรราทั้งซ้ายและขวาครับ
อือหือแข้งซ้ายก็ดีดเร็วครับ
แม่ สูงจริงๆครับวาลเดสครับจะ ย่อแกเบรียลเปเรราอย่างไรครับ
โอ้โหและแข่งถึงก่อนซะด้วยครับเปเรล่า
โอ้แล้วแกสูงไม่ได้สูงเก้งก้างเดียวสูงแล้วเป็นมวยด้วยครับอาวุธนี่ออกนี่คมด้วยครับกาเบรียล โอ้แม่ดีว่าติดการ์ดครับ
โอ้โห แหม จะเล่นของสูงเลยครับจะสอยลูกตาลเลยครับ ผ่านยกแรก
มองค้อนเลยครับโรนโดวาลเดสครับทำไมมันสูงอย่างนี้ครับ คิดไม่ตกครับจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ
อ่ะไปดูไฮไลท์ครับ เกี่ยวนะครับแล้วก็เตะสูงนะครับก็ยังติดบังของเกเบรียลเปเรล่าครับ
แม่ยังยิ้มครับ แม่พยายามจะทำ spinning back kick คล้ายๆจระเข้ฟาดหางเนี่ยครับแต่มันสั้นไปนิดเดียว
นี่ครับถีบไปที่หน้าท้องคืนทันทีครับ นี่แข้งขวานะครับเข้าเต็มๆครับเกเบรียลเปเรล่า ไปดูกันต่อครับยกที่สอง สหรัฐกับบราซิลครับ
บราซิลครับกาเบรียลเปเรรากางเกงน้ำเงินครับส่วนสหรัฐอเมริกันครับโรแลนโดวาลเดสกางเกงแดงครับ ชิงกันเข้ารอบนะครับคู่นี้ครับ อ่ะ กาเบรียลขยโยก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  หวดขวายังไม่ถึงครับ แม่
อาจารย์อุพรแกก็ใจร้อนเลยครับอยากให้เกมมันสนุกครับ ในขณะที่โรนัลโดก็ยังต้องหาทางเข้าเลยครับเพราะว่าต่อยลำบากครับช่วงชกเป็นรองส่วนสูงเป็นรองครับ
จับมาแล้วก็หวดคืนก็ยังติดบังอยู่ครับ
โอ้โหป้อมปราการนี้ใหญ่เหลือเกิน หวดมาแล้วครับแข้งขวา
เอาละครับดีดแข้งซ้ายได้ดีครับวาลเดส อ้าวโดนศอกครับ
เอาเอายังไงครับ โอ้ปิดเป็นพัลวันเลยครับเอาตอนนี้รำศอกเข้าหาแล้วครับแกเบรียลครับปักเข้าไป โอ้อยู่ตรงมุมนี้แหละครับ
โอ้ยแล้วขวางหน้าตีกาเบรียลเปเรล่าครับโอ้โห โอ้ ยังไงต่อครับวอลเดส เอาครับ
เอาเอาแม่อย่าไปเหนียวเชือกครับอย่าไปเหนียวเชือก
อ่า ต่อยลำตัวครับ โอ้ปักศอก ฤาษีบทยาเข้าไปครับเอาลำตัวฤาษีบทยาเข้าไปอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งครับ โอ
โอ้โห
้
ต้องลงเลยครับ
ย
<laughs> ปักเข้าไปขนาดนี้ มึนงงไปหมดเลยครับโรนัลโดวาลเดส ลุกขึ้นมายังมึนครับ
อ่ะครับ ต้องดูครับแหมยังมึนๆอยู่ครับดูดูยังเดินต่อแต่ต่อแต่อ้าว มีเลือดด้วยครับโอ้โห
ฟันซะขนาดนี้ไม่แตกก็คงอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ
โอ้น่าจะแผลเยอะพอสมควรครับดูจากลักษณะแล้ว โอ้กลายเป็นกาเบรียลเปเรราครับเจ้าการยาวจากบราซิลครับ โอ้ใช้ศอกฤาษีบทยาครับฟันจนศีรษะของโรนัลโดวาลเดสนี่แหกเลยครับ
ไปดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ นี่ครับโอ้โหนี่เตะซ้ายได้สูงนะครับเลยเอาน้ำกระจาย จากนั้นนี่ครับมาเสียหลักครับศอกแรกไปสองไปสามไป โอ้โหตอกมิดจริงๆครับศอกของเกเบรียลเปเรล่า ไม่รู้จะหลบไปทางไหนเลยครับ
โอ้โหดูครับตุ้ยลำตัวปิดล่างศอกบนครับดูครับ โอ้ดู จังหวะฤาษีบทยาของแกครับโอ้โหก็ ดู ต่อยล่างก่อนนะครับให้ให้พะวงก่อนครับ หลังจากนั้นครับสับบนครับ สับเข้าไปครับ สับเข้าไปครับโอ้โห
โอ้โหกว่าจะสิ้นฤทธิ์กว่าจะหายพยศครับ
ไม่ไหวครับ ไม่แน่ใจครับว่าโอ้โหแผลใหญ่แค่ไหนครับ
อะไรจะโหดกันขนาดนี้ครับเนี่ย ต่อยกันเหมือนไม่รู้เลยว่าจะต้องต่อยอีกรอบหนึ่งในค่ำคืนนี้นะฮะ And your winner by way of technical knockout, the blue corner.
แล้วก็เป็นนักสู้มุมน้ำเงินครับเจ้าก้านยาวจากบราซิลครับแซมบ้าก้านยาวแกเบียเปเรราครับคว้าชัยไปได้ในแบบเทคนิค Knockout ในยกที่สองครับโหดจริงๆครับ